ผมก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้กับผมเองนะครับผม Devil X2 นะครับผมก็วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเองนะครับผมก็ ไม่ได้เข้ามาเป็นหลายอาทิตย์เหมือนกันนะกับเกมนี้ก็ AFK เอาเพชรอย่างเดียว <laughs> เปล่าหรอกผมไปเสียเวลาทำการ Free Fire กับ Call of Duty อยู่ก็ใครที่ไม่ได้ดูก็สามารถไปดูตรงตัว i ตรงนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าโอเคครับผมก็ตอนนี้เขาได้ทำการอัปเดตในวันคริสต์มาสเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมที่ทุกคนรอคอยการเปิดกล่องไอ้พวกสองกล่องนี้นะครับผมแล้วก็ไอ้กล่อง5ดาวนี่คือผมรอมาแบบ คือผมรอมาทั้งชีวิตมันจะไม่พาให้ผมสุ่มเลย ไม่พาแต่ผมอุตส่าห์เก็บเพชรรอสุ่มมันอยู่อะเพื่อจะได้ไอ้ตัวที่มันเอาไว้ฟิวชั่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยขึ้นให้ดูอีกทีนะครับผมโอเคเดี๋ยวไม่ก็โอเคเดี๋ยวไปดูในDiscord ของเกมนี้กันเลยดีกว่าเอ้ย จะมาเดินบนทำไมกูทำไมเนี่ยเฮ้ย <laughs> สงสัยผมเทพไงผมเทพ ผมเทพ โอเคเดี๋ยวไปดูในดิสกันเลยดีกว่าโอเคไป เนี่ยอย่างไอคลิปนี้น่าจะสอนอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชมไปดูนะ นี่เดี๋ยวป่ะ นี่ เนี่ย ท่านผู้ชมคอยดูนะท่านผู้ชมคอยดูคลิปของคนนี้นะครับ โอเคเนี่ยเดี๋ยวดูนะเขาจะฟิวชั่นกันละ ไปดู เบจิต้ากับไอตัวนี้มันไม่ฟิวชั่นกันนะเดี๋ยวมันไม่ใช่ฟิวชั่นนะเว้ย <laughs> เฮ้ยเร็วๆดิเฮ้ย เร็วๆดิฟิวชั่น นี่แหละเขาจะฟิวชั่นแล้วท่านผู้ชม นี่นี่มันต้องอย่างนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยว ไอตัวข้างล่าง เดี๋ยววัด รู้ว่ามันแล้วแต่ท่านผู้ชมมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะปรากฏการณ์อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม โอเคผมว่าถ้าผมจะมีเนี่ยผมว่าจะเอามารีวิวอยู่นะแต่ผมไม่มีไงแต่ผมนั่นแหละช่างมันเถอะ <laughs> โอเคผมก็ตอนนี้เราไม่ได้เข้ามา รีวิวตัวละครนะผมก็จะมารีวิวด่านก่อนนะผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ ตอนแรกเนี่ยที่ผมเข้ามาเนี่ยก็คือแบบว่าผู้พัฒนาเนี่ยเพิ่งแบบ อัปเดตแบบล่าสุดเลยนะผมตอนประมาณ8 โมงกว่านะผมที่ผมเข้ามาดูก่อนนะฮะไม่รู้ว่าตอนกี่โมงนะครับผมก็นั่นแหละเนี่ยตอนแรกอ่ะคือมันจะเดินบนหนีไปท่านผู้ชมถ้าใครเนี่ยเคยเข้ามาเล่นก่อนแล้วก็จะรู้นะครับก็จะเดินทางนี้แล้วก็เดินตรงไปนี่เลยนะครับผมก็แล้วก็บ้านนี่คือแบบยังไม่สียังไม่เข้มนะ สียังไม่เข้มแต่อันนี้เขาเปลี่ยนทางใหม่ผมเพราะว่าถ้าอ้อมเนี่ยมันจะนานนะผม คือถ้าอ้อมมานี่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 เนี่ยแต่ที่จริงอะทางเนี่ยมันจะเป็นทางสีอื่นนะผมแล้วก็ ไอตัววิ่งนี่ก็จะมาวิ่งมาทางนี้นะผมไม่ใช่วิ่งมาตรงนี้นะ โอเคนี่จะวิ่งมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วครับผมแล้วก็นู่นเลยนะผมก็ถามว่าทางยาวไหมก็ปกตินะผมว่าน่าจะปกติโอเค ผมว่าไม่น่ามีอะไรแล้วท่านผู้ชมเราก็จะไปดูกันตัวละครกันเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมโอเคไป โอเคเรามาเข้าเรื่องต่อเลยดีกว่าก็ตอนแรกที่เราจะมารีวิวก็คือ grey นะครับผมก็ใน Fairy Tail นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวปรับไปเป็น strong นะครับผม สำหรับ skill แรกนี่น่าจะเป็นการแบบเสกค้อนมาแล้วก็ทุบหัวแบกตายอย่างน่าสงสารนะครับผม <laughs> โอเคมา ผมอาจจะเล่นไม่จบนะผมแค่อาจจะมารีวิวตัวละครให้มันจบๆไปนะครับผมเพราะว่าเราจะทำคลิปไม่นานนะผมถ้าทำคลิปนานเนี่ยคนดูก็จะไม่ดูไงมันน่าเบื่อไง เดี๋ยวก็ไปดูเกมใน Free Fire เราได้เองนะครับผมแล้วอย่าลืมไปกดติดอย่าไปดูอย่าลืมไปดูด้วยนะผมไม่ใช่อย่าไปดูนะต้องไปดูนะผมพูดผิดเองแหละต้องไปดูนะ <laughs> โอเคเรามาสนใจเรื่องนี้ก่อนดีกว่าโอเคนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะผมนี่เสกค้อนมาถามว่าสวยไหมสวยนะครับผมแบบ แอนิเมชันในการแบบ เสกมาเนี่ยก็โอเคนะผมแต่ถ้าปรับให้แบบเป็นค้อนแตกเนี่ยก็น่าจะโอเคกว่านี้นะผมก็ skill ต่อไปแบบไม่มีนะครับผมไม่มีนะ มันก็จะแช่แข็งใน skill ขั้นสุดท้ายนั่นเองนะครับตีประมาณ2วินะครับผมถามว่าเร็วไหมเร็วอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับ ระดับ4ดาวนะครับผม นี่ขั้น2ก็ damage 81นะครับผมขั้นแรกวิว1นะครับก็ดีนะ ถามก็ดีแหละแต่ไม่ค่อยดีอะไรขนาดนั้นนะผมก็ขั้น2นี่คือเปลี่ยน skill นะแต่ยังไม่แช่แข็งนะท่านผู้ชม เราค่อยดูขั้นต่อไปนะผมมันจะแช่แข็งนะครับรอก่อนนะครับผมรอก่อนรอได้ไหมเฮ้ย <laughs> ผมจะเล่นไม่จบนะครับผมบอกเลยว่าผมจะเล่นไม่จบผมจะเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกเลยนะครับผมมาแต่ถึงมันจะแบบว่าน่าเกลียดก็เถอะแต่ก็เรื่องของผมว่าผมทำคลิปอะโอเค ก็ ต่อไปก็จะเป็นไอตัวนี้ในเรื่องนารูโตะนะครับผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแล้วถ้ามันเถอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เด็ดเคนี่โอเคอัพแล้วนี่ไปดูแล้วเนี่ย2วิอะคือดูดิแค่2วิอะท่านผู้ชมอ๋อแต่มันไม่ใช่แข็งวะหรือว่ามันตีเร็วเกินไปหรือว่าไงเฮ้ยงงหรือว่ามันไม่มีเวลาให้แช่แข็ง <laughs> ไม่มีเวลาให้แช่แข็งเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว โอเคก็เอาตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวมันไม่ได้ตีนะผมนี่ มันก็จะแบบเป็นรูปกระจกแล้วผมก็พุ่งเข้าไปตีศัตรูนะครับผมเราคอยดูนะ นี่ก็ดูปุ๊บ หาไปในกระจกแล้วเข้าไปโจมตีนะครับผม โอเค มันจะแบบ ทำให้เป็นยุ่งยากทำไมก็ไปตีก็จบเลยไปเฮ้ย นี่ขั้นต่อไปก็ยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีนะ แต่เวลาอัพเงินเนี่ยก็อัพเหมือนกันเลยนะสองตัวนี้นะแต่ผมจะได้โกคูมันรวมร่างอะ แต่ถามว่ามันยุ่งยากไหมยุ่งยากนะครับผมมันยุ่งยากมากเลยนะครับผม <laughs> ใครที่อยากรู้ก็ไปดูช่องอื่นเอาครับผมเพราะว่าช่องนี้ยังไม่ได้มีอะมันไม่มีให้รีวิว จะดราม่าทำไมเนี่ยเฮ้ย ตอนแรกมาให้สุ่มก็ไม่อยากสุ่มหรอกแต่ผมก็ไม่รู้ไงว่าจะให้อะไรแบบนี้ไง แต่มันแบบความยากมันก็คือต้องมีเบจิต้า5ดาวแล้วก็โกคู5ดาวแล้วก็ตัวมันอีก1ตัวเพื่อว่าจะไปฟิวชั่นน่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าผมพูดข้อมูลผิดก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับมา นี่ขั้นสุดท้ายละเปลี่ยนนี่เปลี่ยน skill จุดเคสุดจัดประหลัดบอกเลยเอ้ยโคตรเท่ดี ระยะเป็น AOE วงนะครับผมถามว่าดีไม่ดีเลยนะครับผมดีมากเลยสำหรับแล้ว4ดาวนะครับผมดีมากเลย เดี๋ยวให้ดูตอนที่มันแช่แข็งก่อนนะเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะ โอ้มันยังไม่ใช่แช่แข็งอะเพราะว่าเลือดมันเยอะอะเลือดมันเยอะอยู่อะ เลือดแบบเลือด200มีไหมเลือด200โอ้75 100 130เนี่ยนี่ไงแข็งแล้ว โอเคมันแข็งแล้วท่านผู้ชมเราก็เราจะไม่จบนะผมจะเล่นไม่จบโอเคเดี๋ยวไปเจอใน หน้าล็อบบี้กันเลยดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนะจ๊ะ โอเคเป็นไงกันบ้างครับผมการรีวิวแบบสุดเร็วขนาดนี้นะครับผมก็ระยะเวลาประมาณ5นาทีที่ผมทำไปนะผมแต่อัดคลิปไปเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงนะครับผมล้อเล่น <laughs> โอเคก็สำหรับคำอวยพรนี้ขอให้ทุกคนนะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอ อะไรขอให้ได้สมปรารถนานะครับผมก็อยู่กับผมไปนานๆนะผมสำหรับปีนี้ผมอยากขึ้น 10,000 ซับนะผมถ้าขึ้นได้เนี่ยผมจะเป็นบุญบารมีมากเลยนะผมแต่ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ประมาณ 5-6,000 ซับก็ยังดีนะผมโอเคผมจะขยันทำคลิปนะผมก็ จะทำให้คลิปสนุกนะผมอยากให้คนดูดูแบบมีความสุขอะไรอย่างนี้นะผมก็โอเคไว้เจอในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากเลยสำหรับ 4,000 ซับนี้ครับผมไว้เจอในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับสำหรับเกม Free Fire เกมอะไรที่อยากให้ผมทำนี่ก็สามารถผมได้นะครับผมก็ไว้เจอในคลิปต่อไปจริงๆครับไปละ โอเคครับผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดกล่องนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมมากด evo ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเปิดไปอย่างนี้นะครับผมก็จะได้ตัวมานะครับผมก็สำหรับกล่องสีเขียวนี่ก็จะได้เป็นตัวของเกรนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ นี่แหละประมาณนี้แหละ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวัน